ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำเกม DEAD PLAGUE นะครับผม เป็นเกมแนวแนว Survival Zombie อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นไงผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองลองให้ดูนะครับผม ก็เข้ามาถึงก็เจอนะครับว่าเลือกผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีความสามารถนะครับ ผู้หญิงก็จะวิ่งเอ้ยผู้ชายวิ่งเร็วนะครับ ผู้หญิงก็มี sneak มีความสามารถในการซ่อนตัวพรางตัวนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดซื้อเนี่ยก็จะไม่มี ad โฆษณามาให้หลอกให้หลอกหลอนนะครับผม ผมสายฟรีไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ select นะครับผม โอเคเดี๋ยวถ้าเกมดีเดี๋ยวผมซื้อให้ก็ได้โถได้ไงครับว่าไงต่อเข้าน่าจะเป็น weapon นะครับ ก็จะเข้าไปดูอาวุธนะครับ มีปืนต่างๆ แล้วก็สามารถ craft ปืนได้นะครับ หรือว่าสายเปย์ก็จัดได้นะครับผม แล้วก็มี online mode after complete first mission นะครับ ก็ต้องเคลียร์ให้จบก่อนนะครับ ภารกิจแรก มี skill ด้วยนะครับ skill ก็เหมือนเป็นการตีบวกความสามารถ แล้วก็มี equipment equipment ก็เป็นอาวุธเสริมนะครับ ก็ระเบิดกับดักอะไรเงี้ยครับ ก็เล่นกันนะที่เข้าไปที่แคมเปญนะครับ ก็เข้าไปที่ด่านแรกครับ นี่คืออะไร นี่เป็นภารกิจนะครับ Meet on a boat ไปที่เจอที่เรือนะครับ แล้วก็ complete stage ภายใน หนึ่งนาที สามสิบ วินะครับ แล้วก็ต้องคิวให้ได้ สามสิบ ตัวนะครับ จัดไปเราน่าจะเป็นหน่วยช่วยเหลือนะครับ มีเรื่องสัญลักษณ์แพทย์นะครับ แล้วก็มีเครื่องบินมาครับ แล้วก็เดินก็เหมือนเกมทั่วไปนะครับ เป็นเหมือนจอยสติ๊ก ขอเปิดเสียงนิดนึงครับ ซอมบี้ อ๋อ วิธีการยิงก็ต้องใช้ ไม่ใช่กดลงไปนะครับ ต้องลากทิศทางที่จะยิงนะครับผม อ่า มีกล่อง แล้วทำไงอ่ะ ก็แนวแนวเกม แนวอะไรนะครับ Alien Alien Shooter อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่มีแผนที่ด้วยนะครับ ยิงเล่นครับ ยิงทิ้งยิงขว้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือดลดหรือเปล่า ลดนิดนึงเราก็เก็บครับ มีการใช้ skill อ๋อ วิ่งเร็วขึ้นครับ ปืนมันมีกี่ลูก ยี่สิบสี่นัดครับ ไอ้ยะ เป็นบูปินในการประกอบ sniper นะครับ เก็บกระสุนครับ กระสุนนี่น่าจะมี ให้เรื่อยๆเลยนะครับผม อ้าว ยิงไม่โดนนะผีอยู่ใต้สะพาน กระสุนก็มีให้เติมเรื่อยๆนะครับผม อ้าว แล้วมันขึ้นมาไง อ๋อ ขึ้นสะพานแล้วก็ เก็บเลือดนะครับ อ้าวอ้าว ก็ถือว่ายังไม่ยากอะไรนะครับ เอ้า แต่มันก็จะงงๆตรงที่ ไม่มีแผนที่นะครับ เราก็ต้อง งมเอานะครับ อ๋อ นี่ครับ เจอแล้ว ยังเมามันอยู่ ไม่ยอมกลับครับ อ้าวอ้าวกระสุ สุนจะหมด อ้าวกระสุนหมด สับสิครับรออะไร เย้ รางวัลสำหรับวันนี้ครับ ส่วนประกอบปืนนะครับผม เขาบอกให้ไปที่เคสฟรีนะครับ เพื่อจะเปิด เปิดรังฟรี อ้าว เหมือนประกอบครบสองอันแล้วนะครับ นี่ครับ คราฟสิครับ เอีย อันเดียวก็ สามารถได้ sniper มาแล้วนะครับ โอ้ยแรงกว่านะครับ เดี๋ยวจะลองไปที่ด่านสองดูนะครับ มี sniper Now you can use grenade mine. โอ้ยมัน ทำลายรั้วนะครับ เปลี่ยนเลย ผมว่าตายแน่นอนครับ มาเยอะขนาดนี้ เพียบครับ เพียบ บอกได้คำเดียว อ้าว แตกแล้วอันหนึ่ง มาอย่างไม่หยุดยั้งครับ เฮ้ย ฮอมาแล้ว โธ่ ก็เป็นเกมที่ ง่ายๆนะครับ เราก็เล่นเพลินๆ แต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เอาออกมาให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับผม ได้ลองดูว่าโอเคหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็จึงถือว่า ธรรมดานะครับ แต่ถ้าใครชอบเล่นเนื้อเรื่องนะครับ ก็ผจญภัยไปเรื่อยๆ ก็ ก็แนะนำว่าให้ลองเล่นดู ลองเล่นอีกด่านนึงก็ได้ พ่อหนุ่มคาวบอยของเรากลับมาอีกครั้ง I need to find car บอกว่าต้องหารถครับ อ้าวอ้วนพี อึดอึด อึดอึดอึด โหยดอกเดียวครับ sniper ก็เท่ดีนะครับ อ้าวไม่ตาย ไม่ตาย แม่งกดอ้วนเลย แดกมากแล้วมึงอะ นี่นี่ ถ้าอัปเกรดก็น่าจะโหดขึ้นกว่านี้นะครับ ปืน อ้าว ฆ่าได้ก็มีฮิวตกครับแม่ ผิดกับเกม Last Last Day Survivor on Earth นะครับ อันนั้นแม่งโหด โหดเวอร์ครับ ผมเล่นมาเป็นนานแล้วนะครับ ก็ ของยังไม่เกิดเลย ขนาดเติมมาเยอะนะครับ ยิงจนร่างระเบิดเลยครับ ปึ๊บ ยิงกันจนตัวแตก ไม่เจ็บ เลือดเหลือแหล่ครับ โอ้โห เขาทำมาไม่ยากครับเกมนี้ สารอย่างเดียวผมอะ ก็จะเจอศัตรูใหม่เข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอสนุกสนาน อ้าวกระสุนหมด เอาไปทางไหนนะครับ Refuse the car น่าจะเติมน้ำมันนะครับ มันจะกลับมาที่จุดเริ่มต้น เออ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 ผมเริ่มงงครับ แผนที่ก็ไม่มี บวกครับ บวกแหลก จะตายก็ช่างมันครับ ผมก็ผมเก็บน้ำมันมาแล้วนะ ติดเทอร์โบ อ๋อ ให้ยืนเฉยๆ <laughs> ผมก็เด้งอะไรวะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ มีแอดให้ดูด้วย กดข้ามกันไม่ได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ก็ให้ดูครับ เผื่อใครอยากจะเล่น นี่ครับ มีการอัพ skill ด้วยนะครับผม เอ พี ตอนนี้มีอยู่ พันกว่า Player Heal Decrease Resistance My ระเบิด อะดรีนาลีนครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมา ไม่รู้จะทำคลิปต่อไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่า <laughs> มันก็ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่นะครับผม ก็เอาไว้เล่นเพลินๆได้ครับ ครับผม มีออนไลน์เล่นได้ เล่นกับเพื่อนได้นะครับ อุ๊ย Public สิ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวผม เอ้ย เดี๋ยวผมลองออนไลน์ก่อนแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะจ๊ะ นี่คือกำลังรอครับ แล้วผมเข้าไปยังเนี่ย อันนี้คือผมเข้ามาหรือยัง เสร็จแล้ว โอ้ โอ้ย เล่น multiplayer ได้นะครับ โอ้ ผมพูดตามอยู่แล้วครับ ผมสายบวกครับ ไหนไหน ออกมา ก็ยังบางคนยังมีแวบๆบ้างครับ ยังมีแหลกๆบ้าง แต่ก็เจ๋งนะครับผม คือเกมแล้วแบบว่าไม่น่าออนไลน์ได้ก็ออนไลน์ได้นะครับ จัดว่าเด็ด ก็ผมยอมตายอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยผีมาตามกูอย่างเดียวเลย ระเบิดก็ไม่มีนะครับ เพื่อนก็กระจุกอยู่ตรง คลังอาวุธครับ ยิงระเบิดฆ่าตัวตายแม่งให้หมดดีไหม อ่าอ้วนพีมาแล้วครับ เฮ้ย ตาย <laughs> ปล่อยให้เพื่อนโดนฆ่าดีไหมเนี่ย ต้องสิบวิครับ สิบห้าวิ ยี่สิบวิ อ้าว สวยแล้ว กระสุนหมดกันแน่พวกมึง โอ้ยมีอ้วน เอ้ยยังมีเขียวๆครับ แต่ผมต้องไปดู แมปมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ตามกูมาทำไม หนีเพื่อนนะครับ นี่นี่เราต้อง เฮ้ย โอ้ มีตัวพ่นเลยได้ด้วย ตัวนี้มันเขียวๆครับ อ้าววิ่งไปไหนกันครับ ไม่สนใจผมเลยนะครับเนี่ย เพื่อนค้างมาแล้ว เหมือนมันหลอนไปแล้วครับ เหมือนมันเป็นบั๊กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าจะมีบอสออกมาก็ไม่รู้นะครับ จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับ ห้านัด หกนัด เจ็ดนัด สุดจริงๆ เนี่ย โหล
มาเลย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 
โอเค จ้ะ
ไม่
อ้าว ตายครับ เมียโทรมา เมียโทรมาครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ เป็นเวฟสุดท้ายฮะ ก็เพลินๆนะครับผม เล่นกับเพื่อนได้ ขำๆ สนุกสนาน อ้าวมี โอ้โห ตัวแดงมาเลยครับ โมงครับ เย้ ผมได้ สกอร์ อันดับสองนะครับผม ก็ได้ เอ็กซ์ พี ได้เงินได้อะไรพวกนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ
Where is Succubus?
งั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม กับเกมนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ